ช่วงชวนหยุดโรค สนับสนุนโดย โรงพยาบาลพญาไทสองอินเตอร์เนชั่นแนล วางใจให้แพทย์เฉพาะทางดูแล
จริงๆแล้วที่บ้านเนี่ยทางครอบครัวเนี่ย รักษากันทางโรงพยาบาลพญาไทมาเนี่ยตั้งแต่รุ่นคุณตาแล้วก็รุ่นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็รุ่นผมเราก็เลยเลือกที่จะใช้โรงพยาบาลพญาไทสองแล้วก็ตอนที่จะฝากท้องก็บอกเขาว่าให้ลองหาหมอที่โรงพยาบาลดู เขาก็ถูกใจกับหมอคันชิต
อาบน้ำอยู่แล้วก็มีอาการแบบเลือดไหลออกมา เลือดไหลออกมาแล้วก็สองวันก็ไปหาแก ก็คือแอดมิดโรงพยาบาลหนึ่งคืน ให้ยาแบบว่ากันแท้งอะค่ะ ยาแบบมดลูกไม่บีบตัว แอดมิดได้ประมาณสามหรือสี่วัน
สี่
สี่วัน
ประมาณสี่วัน
สี่วันจนไม่ไหวแล้วก็เลยต้องคลอดแต่หมอก็บอกไว้แล้วว่าต้องทำใจนะเด็กอาจจะไม่รอดก็คือจะเหมือนการแท้งเพราะมันตอนนั้นแค่ยี่สิบหกวีคอะค่ะ เขาก็คำนวณน้ำหนัก เขาบอกว่าน่าจะประมาณหกขีด ไม่น่าจะรอดแล้วพอออกมาก็คือไม่ไม่ได้เตรียมตัวอะไรพอออกมาปรากฏว่าออกมาแปดร้อยเจ็ดสิบกรัม
เอาไว้แล้วก็ให้คุณหมอรักษา แล้วก็เขาถามว่าจะเปลี่ยนไหมจะติดต่อโรงพยาบาลอื่นไหมบอกเอาที่นี่เลย ไม่เปลี่ยนโรงพยาบาล ก็ฝากความหวังไว้ที่นี่ตั้งนานนะฮะ แล้วพอ ระหว่างที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ย ก็ให้แฟนผมเนี่ยเขาคอยไปหาทุกวันทุกวันแล้วก็โทรหาพยาบาลทุกวัน จนเขารู้สึกมั่นใจขึ้น พอวันที่ออกจากโรงพยาบาลเนี่ย เขาก็ยังยังงงกับตัวเองอยู่ว่าเอ๊ะตกลงลูกเรารอดใช่ไหม ยังมานั่งคุยกันอยู่เลยว่าเออเรารอดแล้ว ลูก เขาเป็นคนที่มาเติมเต็มความสมบูรณ์ของครอบครัวผม เขาทำให้ผมรักโดยที่เขาไม่ต้องแสดงออก เขาทำให้ผมรู้สึกดีใจทุกครั้งที่เจอหน้าเขา แล้วก็ทำให้ผมมีกำลังใจทุกครั้งที่ผมท้อแท้ครับ
คือเขามีมีความหมายกับเรามากอะไม่ว่าเราจะ อยู่ไกลแบบแค่ไหนเราก็ต้องกลับมา
ครับก็ขอบคุณสำหรับของขวัญที่ทางโรงพยาบาลมอบให้ทั้งสองคนนะ ลูกผมนี่เป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดเลย
ค่ะแล้วสุดท้ายก็ต้องขอบคุณหมอด้วยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นหมอเลิศรักหมออนุสรณ์ป้าจุ๋มแล้วก็พี่อิมพี่นุ้ย พี่รัฐพี่อ้อพี่พยาบาลทุกๆคนนะคะที่ช่วยดูแลเราเป็นอย่างดี
และกลับเข้ามาช่วงที่สองของรายการค่ะคุณผู้ชมคะกับช่วงที่มีชื่อว่าชวนหยุดโรคนะคะก็คือจะชวนคุณผู้ชมหยุดภาวะของโรคร้ายต่างๆวันนี้มี case study หรือว่ากรณีศึกษามาฝากกันนะคะเป็นอาการของคนที่มีภาวะแท้งคุกคามเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคนไหนที่ดูอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์กำลังจะมีลูกน้อยจำเป็นต้องดูไว้นะคะเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้สามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้วันนี้มีกรณีศึกษาคนหนึ่งค่ะเธอเป็นคุณแม่และเธอทราบข่าวนี้นะคะว่าเธอกำลังมีอาการของภาวะแท้งคุกคามตอนที่เธอตั้งครรภ์ได้ห้าเดือนเข้าไปแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันว่าเธอสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาวิกฤตนั้นมาได้อย่างไรและได้รับความดูแลจากทางแพทย์ผู้ดูแลอย่างไรบ้างนะคะวันนี้อยู่กับเธอแล้วนะคะคุณกวางและคุณหมอคันชิตจากโรงพยาบาลพญาไทสองอินเตอร์เนชั่นแนลสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ดีครับ
ให้คุณกวางแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ค่ะก็ชื่อกวางนะคะเอ่อปกติก็จะประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวแต่ว่าตอนที่ตั้งครรภ์นะคะก็ตอนนั้นกำลังศึกษาปริญญาโทอยู่
อืมค่ะแล้วก็ท่านคุณหมอคันชิตนะคะ
ครับนายแพทย์คันชิตอารักษ์ภักดีสูตินรีแพทย์โรงพยาบาลพญาไทสองครับ
ค่ะ ค่ะถามคุณหมอก่อนเลยค่ะว่าภาวะแท้งคุกคามเนี่ยคนที่เกิดอาการนี้จะมีมีลักษณะยังไงบ้างคะคุณหมอ
ส่วนใหญ่อย่างของเขาเนี่ยนะฮะอย่างของเขาเกิดเมื่อประมาณอายุครรภ์ได้ยี่สิบหกสัปดาห์นะฮะมักก็จะมีการเจ็บท้องมดลูกบีบรัดตัวเป็นระยะระยะอันนี้ในทางการแพทย์เนี่ยปกติมันก็จะมีมดลูกบีบตัวได้ของเขาเรียกว่าของเขาเนี่ยเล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 ยช่วงที่เราเรียกว่าแท้งแล้วนะฮะก็เป็นช่วงที่ทารกสามารถรอดชีวิตได้แล้วเพราะว่าของเขาเกินยี่สิบ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ยี่สิบ ยี่สิบสี่ สัปดาห์แล้วตอนครั้งแรกที่เขามาเนี่ยก็
ค่ะ
มีเลือดออกนิดหน่อย แล้วก็เลือดหยุด ก็ก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยก็ให้ยาให้ยาคลายมดลูกกลับไปทานที่บ้านก็
อืม
เรียบร้อยดีสักอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มมีอาการอีกในที่สุดก็
ค่ะ
ปากมดลูกเปิดเยอะขึ้น
ก็หนักขึ้นสิคะถ้าเปิดเยอะขึ้น
อันนี้พอเปิดเริ่มเปิดเยอะขึ้นเราเห็นว่าคงจะ คงจะต้องคลอด
อืมในช่วงระยะเวลาแค่เท่าไหร่ยี่สิบหก
ก็เลยไปทำ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหกสัปดาห์ไหมคะตอนนั้น
ห้า ก็เอาลงไปทำอัลตราซาวด์
อืม
นะฮะทำอัลตราซาวด์ ดูคำนวณน้ำหนักเด็กเขาคำนวณออกมาให้หกขีดบวกลบ ซึ่งโอ้โหน้อยมากก็เลยมาคุยกับคุณแม่เขาบอกว่าถ้าเราจะต้องคลอดเนี่ย
ค่ะ
โอกาสที่ที่เด็กจะไม่รอดก็มีสูงนะฮะโอกาส
อืมคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะตอนที่คุณหมอบอกแบบนี้
ตอนนั้นรู้สึกตกใจอะทำอะไรไม่ถูกคิดไม่ออกเพราะว่าคุณหมอบอกว่าเด็กออกมาตัวเล็กมากเขาบอกว่าถ้าเล็กมากออกมาก็ไม่รู้จะสมบูรณ์แข็งแรงหรือเปล่าถ้าเราเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะตอนนั้นลูกที่คลอดออกมาตอนที่ยี่สิบหกสัปดาห์ขนาดตัวของน้องเล็กนิดเดียวคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนนั้นก็รู้สึกก็รู้สึกพอเห็นเขาออกมาแล้วมีแขนมีขาร้องได้แล้วก็น่าจะโอเคอะค่ะ
อืม ก็รู้สึกดีขึ้นมาแล้ว
ค่ะรู้สึกดีขึ้นมาแล้ว
ก็คือดีขึ้นมานิดนึงละ
ค่ะ
ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าแล้วการพัฒนาของน้อง
ใช่ ค่ะ
ธันวาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะใช่
ตอนนั้นยังยังท้ออยู่ไหมคะว่าคลอดออกมาปกติดี แต่ว่าในเรื่องของพัฒนาการของน้องเนี่ย จะเป็นยังไงต่อไป
ท้อค่ะเครียดเพราะว่าออกมาแล้วถึงจะอยู่ในตู้เราก็เครียดกำลังใจก็คือครอบครัวเลยค่ะสำคัญมาก
อืม
ค่ะเขาก็จะคอยให้กำลังใจเรา
อ่าเดี๋ยววันนี้เรามาพบกับน้องธันวากันหน่อยก็แล้วกันค่ะคุณผู้ชมคะมาแล้ว นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะน้องธันวาของคุณแม่กวาง
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องธันวานะคะ ตอนที่คลอดออกมามีน้ำหนักเพียงแค่ แปดร้อย กว่ากรัมเท่านั้น แต่ว่าตอนนี้ผ่านมาอายุ สาม ขวบเข้าไปแล้ว ดูสดใสร่าเริงแล้วก็แข็งแรงจริงๆ วินาทีแรกที่คุณแม่เห็นน้องน้องน้องธันวาตอนที่ตัวเล็กๆเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างคะตอนนั้น
ก็รู้สึกแบบใจหนึ่งก็ยังยังมีความหวังอะค่ะว่าเขาจะรอด
อืม ต้องผ่านพ้นช่วงเวลานั้นยากไหมคะ กว่าจะผ่านมาได้
ยากยากค่ะแต่ก็ได้กำลังใจจากครอบครัวแล้วก็จากพี่ๆที่โรงพยาบาลนะคะ
คุณหมอคะอยากให้คุณหมอช่วยฝากนิดนึงค่ะว่า
อ่า
สำหรับคุณแม่ที่ยังอยู่ในในระหว่างการตั้งครรภ์อะไรที่ควรทำอะไรที่ไม่ควรทำคะเพื่อไม่ให้เกิดภาวะที่น่าเป็นกังวลแบบนี้ค่ะ
อ่า อ่า ถ้าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วนะในการปฏิบัติตัวก็พยายามหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะ
อาหารที่เป็นพิษเป็นภัยทั้งหลายคนทานของสดอย่าทานของของหมักของดองแล้วก็ออกกำลังกายเล็กน้อย
อืมค่ะ และนี่แหละค่ะเป็นความพยายามของทางทีมแพทย์ผู้ดูแล รวมถึงกำลังใจของคุณแม่เองด้วยนะคะว่าเราต้องสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ ภาวะแท้งคุกคามแม้ว่ามันจะเกิดกับเราแล้ว แต่ถ้าหากว่าเรามีความพร้อมเราเตรียมพร้อมตั้งแต่เนิ่นๆและเราปรึกษาทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ผลก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม น้องธันวาก็สดใสแข็งแรง อยู่ข้างนอกสตูดิโอนะคะคุณผู้ชมคะวิ่งทั่วเลยค่ะ แล้วก็พูดเก่งด้วยเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะคุณหมอคันจิตแล้วก็ขอบคุณคุณกวางขอบคุณน้องธันวามากเลยนะคะ
ขอบคุณครับก่อน
สวัสดีขอบคุณค่ะ
ดีครับ
ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามในช่วงสุดท้ายของรายการหมอสันทันโรคค่ะ
ปัญหาสุขภาพของคนไทยทุกวันนี้พบว่ามีจำนวนผู้ป่วยที่เป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเพิ่มมากขึ้น ซึ่งต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาสูง และใช้ระยะเวลาในการรักษานาน การใช้ชีวิตที่เร่งรีบของคนในปัจจุบันเป็นตัวแปรสำคัญ รวมถึงปัญหาที่เจอในที่ทำงาน กลายเป็นความเครียดสะสมที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อร่างกายและจิตใจ การมีพฤติกรรมที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วย เช่น บุหรี่ แอลกอฮอล์ เป็นสาเหตุสำคัญที่ก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บเรื้อรังที่ตามมาภายหลัง ทางเดียวที่จะป้องกันปัญหานี้ได้ คือการปฏิวัติพฤติกรรมสุขภาพของตัวเองใหม่ โดยใส่ใจสุขภาพกายและใจมากขึ้น เพื่ออนาคตจะได้ไม่ป่วยเป็นโรคเรื้อรัง
ขั้นตอนสุดท้ายของการลดพุงคือ แกว่งแขน
ยังไงแม่
กางขาเท่าไหร่แกว่งแขนไปข้างหลังให้สุดแกว่งมาข้างหน้าให้ผ่อนเริ่ม
แกว่งแขนหนึ่งในวิธีลดพุงแต่ถ้ามีพื้นที่มากควรเลือกการเดิน
ไม่มีพุงแล้วกินได้เลยไหมแม่
ได้เลยลูก
ไม่อ้วนลงพุง
ออกมาแล้ว
ชีวิตก็รอดปลอดภัย